ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู Dmax นะครับ ปี 2005 เครื่องคอมมันเร็วนะครับ ตัวนี้หน้าหลังไฟข้าวหลามนะครับ แปลงมาเป็นไฟข้าวหลามนะครับ เครื่องคอมมันเร็วแล้วนะครับ แต่ดูรอบคันนะครับสวยๆนะครับ ตัวสูงแท้นะครับ 4 ประตู เกียร์ออโต้นะครับผม ล้อ Te 37นะครับ ก้านยกนะครับ ยางใหม่นะครับ ยางเพิ่งเบิกใหม่ปี22นะครับ ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ ใช้ไปเลยครับยาวๆครับ ครับ ข้างหลังนี่แปลงแบบยกกระบะเลยนะครับ ไม่ใช่เอาไฟใส่นะครับ อันนี้แปลงแบบยกกระบะเลย มีท่อเลส1เส้นนะครับผม นี่ครับ ยางไป22ล้อสวยๆเลย คัสซีสวยๆนะครับ รถแปลงมาไม่มีอุบัติเหตุนะครับ รถหน้าหลังเดิมนะครับผม ไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนครับ รับประกันครับ ดูรอบคันนะครับ สีก็สวยนะครับ มีรอยนิดหน่อยตามใช้งานนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์ก็สวยๆนะครับ แก๊ปอากานะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนครับ นี่ครับ กระจกก็เป็นตัวไฟข้าวหลามเลยนะครับ นี่ครับ แปลงมาเนียนๆเลยครับ นี่ครับ ฝาอากานะสวยๆนะครับ หลอดไฟกระจังหน้าครบๆ โอเค หลังคาสวย ภาษีไม่ขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในครับ ข้างในคันนี้ ผมทำจัด VIP ให้เลยนะครับ นี่ครับ แผงประตู พรมใหม่ เบาะผมหุ้มให้ใหม่เป็นลาย VIP เลยนะครับ จัดทรงให้ VIP เลย เบาะไม่มีรอยนะครับ หุ้มมาใหม่ๆเป็นเบาะหนังนะครับ เดิมเป็นเบาะผ้านะครับผม เกียร์ออโต้เปลี่ยน smooth ทุกเกียร์นะครับ ดิฟฟี่6ตัวนะครับผม แอร์นี่ก็เป็นตัวแอร์กลมนะครับ ของไฟข้าวหลามนะครับ จากการใส่ให้เรียบร้อย นี่ครับ เกียร์ออโต้ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะครับผม VIP สวยๆครับ นี่ครับ วัด boost เกียร์ออโต้เดิมๆโรงงานนะครับ นี่ครับ ดูข้างหลังครับ ที่พักแขนนี่ก็เป็นลาย VIP เหมือนกันครับ ทั้งคัน หลังคาสวยนะครับ นี่ครับน็อตไม่มีขยับนะครับ เดิมๆ มาดูข้างหลังครับ ข้างหลังก็พรมหมักลุกครบครับ นี่สวยๆเลยครับ เบาะกิ๊บกิ๊บ โอเคเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะครับ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดนะครับ เครื่อง นิ่มๆเงียบๆเลยนะครับ คันนี้วิ่งไกลได้สบายเลยนะครับคันนี้ผมซื้อมาจากกรุงเทพนะครับผม วิ่งมา400กว่าโลสบายๆครับเนี่ย นี่เลยจับทริปมา458โลครับน้ำมัน1,000ยังไม่หมดนะครับ มาดูห้องเครื่องครับ เครื่องดีเลยนะครับ โอเคครับสนใจดูรถวังเจ้าจังหวัดตากนะครับผม ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ครับแล้วก็มีลืมครับมีกล่อง ECU 2ใบนะครับ Airbag 2ลูกนะตัวนี้ ABS เบรก ABS โอเคครับประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับผม